วันนี้พาหลวงปู่แพ้วมาเที่ยวสวนลำไย สวนดอกไม้ เพื่อให้ชีวิตจะได้สดสวยงามเหมือนดอกไม้
วันนี้อารามนิดนึง
หลวงปู่แพ้วไม่เคยมาเที่ยวนานแล้ว ต้องนิมนต์หลวงปู่แพ้วมา
พอเอามาจะเป็นคนพวงกันเลย
วันนี้นิมนต์มาองค์เดียวหลวงปู่แพ้วมาองค์เดียว
ธรรมดามาเต็ม
งวดที่แล้วเอามาหนึ่งพวงหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อรวยหลวงพ่อคูณมาหมด
มากันอีกแล้ว
เชิญค่ะ
เฮ้ย มานอนกัดจนลัก พูดมันเลย
เขา
เนี่ยลูกนั้นลูกเนี้ยวันนั้นล่นมาทับยาคนนั้นถ้าฮะ เพราะดูข้าวอยู่
แล้วนะเบเบิ้ลน่ะ เดี๋ยว
มือมันด้านน่ะมันไม่ทำงานเลย
กินไปสี่ลูกเองตัวเจ็บคอเอาสิบลูก สองสี่ห้าเก้าลูก
ก็เราก็จะกินให้ทูกคอสิ พอกินทูกคอมันก็เจ็บอ่ะดิกินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
อืม
พอกินแล้วแอะแอะว่ะ
อืม
สิงก่อน
ไหนเหรอ อะไร ลิปสติกหมดเนี่ยแล้วใครจะพา
พ่อไปดิ
อืมมีจนรอด
จับมาหลุดเนาหมดเลย
เดินห้าง ไหนพี่
ลำไยก็น่ากินดีนะ
ลำไยหยิบกินได้นะคะ
ลำไยตรงนี้จะน่ากินกว่าตรงโน้นนิดนึง
ที่เขาเชื่อม
อ่ะ น่าจะหวานอะลำไยตรงเนี้ย
นี่ชุดอะไรพี่ตัวเนี่ย
นี่มันชุดดอกไม้แห่งรัก
เราเหลืองเขาตัด เอาเชือกช่วยไว้ค่ะ เราเหลืองเขาตัด เอาเอาทำไม หนึ่ง สอง ไม่ถูกอ่ะ มืดไปมืดมาไกลแล้ว
เห็นไหม มันไหนอ่ะ
ไม่วะ มันก็เพิ่งต้อยตาพอดีเหมือนกัน
เหรอ
สวยบ้าลูกดอกเนี่ยดอกดาวเหลืองเขาใหญ่กว่าเดิม ดึงเข้าดึงออก
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปถ่ายรูป
ที่รถทิ้งเราเรียนติดโลก
พ่อกลัวติดเชื้อโรคไม่ขี่รถซิ่งกันพอได้จะแพ้แล้ว
ไม่ขี่รถซิ่งมันไม่ขี่รถซิ่ง แต่โมมันว่ามันติดเชื้อโรค
ลงไง
คุณแม่ลงมา ขี่ของเขาทำไม
ก็จะขี่อ่ะ
ขี่ของเขาจนติดลมแล้ว
โอ้ ขนาดขนาดนี้ความ
เขาลงมาที่นี่
มันเป็นอย่างนี้นะหัวไชเท้าอ่ะ
ไม่ได้เท้า
แล้ว เขายิง
มันใหญ่ไหวไหมล่ะลูกเราหมาได้ครึ่งเดือนมันใหญ่ขนาด
เนี่ยนะ
ครึ่งเดือนพอดีนะ
ถ้าเรา
เออเข้าไปตีลูกนึง
ติดหัวเขี้ยวอยู่
กูยังติดหัวเขี้ยวอาทิตย์ ใหญ่ไหวนะ
มองไม่เห็น
นี่วันนั้นต้นน้อยเนี้ยเขาทอดไปได้ไง
วันนั้นก็เริ่มปีบานยังวะ
เขาบอกแล้วปีนี้เขาไม่ปล่อยทิ้งเขาจะทอดไปขาย
แล้วมั้ง
เดี๋ยวมันก็เป็น
วันนั้นเป็นอย่างนี้แล้วใช่ป่ะ
เขาอะเขา
เฮ้ยบ้านเราเห็นหัวเดียว
ยางวันนั้นยางยาง
เออวันนั้นยังห่ออยู่
ยางมันไหวนะผักเนี่ย
นู่นนะเขาตัดนู่นนะเห็นไหม
นู่นนะเขาตัดแล้วนะเห็นไหมตัดไปขายข้างหน้านี่แหละ
คือทับเบิลตัดไปตรงนี้
มันไม่เหม็นเคี้ยวมันผูกเบิก
มันน้อยสิ
มันยังน้อยมันน้อยพูดจะเบิกเราอยู่กับแปลงใหญ่มันก็เม่นมันแหละ
ภูทับเบิลมึงนอนอยู่เป็นกิ้งอยู่แค่ลำปี
ปุ้ยลูกเนี่ย
อันนู้นเขาว่าจะถามเขา
ปุ้ย เขี้ยวปุ้ยเขี้ยว
ไม่ปะนี่เขาตัดไปแล้วเห็นปะ
เดินทุกกางเกงเป็นแตงโมไปเลยลูก
เข้าไปขายข้างหน้านี่แหละ เขาบอกปีนี้เขาเมื่อปีที่แล้ว
กลัวกางเกงเปื้อน
เมื่อปีที่แล้วนี้
เดี๋ยวบอกว่า
ใส่หลังหนาว นี่วันนั้นแค่เป็นใบที่แม่ท่ายังอยู่เลย
ปุ้ยยังเป็นเม็ดอยู่
ไม่ใช่ เนี่ยวันนั้นเนี่ยเป็นใบเฉยๆอยู่เลยเนี่ย ที่แม่ถ่ายรูปไปอยู่
แล้วต้องประจานนี่
เนี่ยเนี่ยชอบจัดเลยมันเป็นอะไรอย่าชอบแบบนี้
ก็ต้องทำสิที่บ้าน
โอ้
แม่นี่ที่มาดูเมื่อวานเนี้ย
โหเนี่ยพริกเนี่ยเม็ดเนี่ย
ที่มาดูเมื่อวานเนี้ย
เออ ก็มีใจทาทาด
แม่บอกว่าหักเขา
ก็ผ่านมันปะมีทุกอย่าง
แถวใครแถวมัน
พริกเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนี่อะไรนี่ถั่วอะไรพ่อ ถั่วอะไร นะ มีถั่วฝักยาวเนี่ยเข้าไปปีนี้เขาจะเก็บค่ายไปเรื่อยๆ ปีที่แล้วเขาไม่ได้เก็บเลยทิ้งหมดเลย ปีนี้เขาไม่ได้ปล่อยไว้นะ ดอกไม้ มันมันไม่ออกดอก นี่เขาซื้อนี่มันเรียกอะไร
ที่ว่าเฮ้ไม่ชอบเพลง
อืม
เนี่ยเขาก็ตัดไปขายเรื่อยๆอันนี้ไปขายนู่นขายวักทองที่เพชร
ผักทอง
เมื่อที่แล้วนู่นไม่ได้ขาย ใช่ป่ะ ดอก
นี่เอาที่เขาเอาไปทำขนมมา
อืมวันนั้นแม่ก็ซื้อลูกแบบนี้ไปเก่งลอยไป
โอ้ยจะชน
เนี่ยฟักทอง
แล้วนี่อะไรเรื่องเรื่องเนี่ย
มีบัวมีอะไรมีทุกอย่างอะไรลูกฟักทองนี่ก็ฟักทองพันธุ์อะไรไม่รู้ ฟักทองนั่นแหละ วันนั้นนู่นไม่ได้มาเดิน อย่างว่าอาทิตย์ท้ายไม่มีฟักทองเลย
นี่ วันนั้นเขาเอาที่นี่ไปหรือเปล่าที่แม่งซื้อไปลูกนะ
<laughs> เขาไปต้นก็อย่างไรเขาปลูก น้ำผักยังเล็กๆใหญ่
แล้วพ่อเมตตากว่าที่ หลองข้างบ้านนะ
เนี่ยเขามีค่ายข้างหน้าเนี่ยคุณว่า นี่เขาก็ไปค่ายแต่เขาได้ตังค์แล้ว
นี่ที่เขาก็ย้ายไปนี้แล้วก็ดันที่ไปนะ
ไปสามวันเนี่ยช่วยไง สามวันเขาก็ไม่ได้ปล่อย
อะไรร่นมาใส่กัน
นู่กัด
เรามาวันนั้นถึงจะอันเออลองนู่นแต่อันนั้นออก
นู่กัด
ไปได้แต่ ไม่ได้
เองถ่ายพอกัน
มันฟันอะไรก็ไม่รู้ทำไมถึงเมาอย่างนี้
อาทิตย์น่าจะ
ไม่ทัน
มันจนยืนไม่อยู่
ร้องได้แล้ว
เมา
มันฟันอะไรไม่รู้ทำไมมันเมาอย่างนี้
ไอ้เต็งหัว
มึงเมาจนยืนไม่อยู่ ลองไงวะพี่
ทำไมต้องคนไกลคนมาพ่อเดิน
อะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หมายถึงเมาอย่างนี้จึงเก็บทรงไม่ได้ เก็บทรงไม่อยู่
น้องทำอะไรได้
ไม่ได้
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ ที่ ส่วนส่วนเดิม มารอบสองแล้วนี้ อืม ไปไป
พ่อแม่ห้ามเลยอย่าบอกแต่พ่อแม่ไม่ขึ้น
นั่นน่ะ
แม่จะไปทายดอก
เขาจะขึ้น
พ่อไม่ขึ้นนะ พ่อรอยังล่าง แต่คิดว่าฉันจะรู้สึกเหรอ คิดถึงแฟน
เขาขึ้นก่อน
มาลูกป่ะ
อ๋อที่เป็นน้ำร้อน
มาสิ
แผลมันน่าจะไม่ขึ้น
แม่ไม่เคยขึ้นแบบสีหมาใต้หรอ
โอ้โห
สีมีต้องรอบ
เฮ้ยมันมันนิ่มๆว่ะ
เออกรอบแกรบกรอบแกรบเลยนะระวังหัวโขกนะ
ขอโขกนะครับ
พลัง
หัวโขกเด้อคอยหมอบเอาเด้อ
อ๋อขึ้นได้แล้ว
อุ้ย บอกเขาด้วยยังดี
บอกคนอื่นเจ้าตัวเองงงไปแล้ว
โอ้ ย ปกไปแล้วหัว
มาแล้วลูกขึ้นมาเลยมาแล้ว
มาเถอะลูก
มันก็นิ่มอันเดียวนั่นแหละ
อืมกลัวละ
หัวฉันโขก หัวฉันโขก
จะดูแล้วฉันลมมันเนี่ย
ลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดอย่างเงี้ยเลย
มันยังได้ออกข้าวนะลูก
โอ้ยหัวปวดหัวเลยอะ
ไม่ล้มหรอก
ปวดหัวเลยอะ แต่ข้ออันนี้นะเมื่อกี้ที่จับอันนี้ตรงตีนเขา
พอก็ไม่ให้นั่ง
ถ้ามันลมไม่ได้ออกไทยรัฐนะ
เฮ้
เออเออเออ
ยเฮ้ย
ไอ้แผลกลัวแม่ไม่เคยขึ้นสักที
มันเป็นจังไดครับ
ฮะ สวยดีนะเห็นป่ะ สวยเปล่า
วันนี้เขาเรียกวันนั้น
ฮะ มา
ถ้ารู้
มา
เออ พอขึ้นมาข้างบนก็เหมือนสูงกว่าข้างล่างเนาะ เออมันเหลือแปลก
อันนี้ถ้าไปถ้ามาข้างล่างดูนี่นะเออ
เออ ล่นรู
วันจริงคุกคักคุกคักเริ่มมาแล้วเนี่ย
อืม
ที่อยู่ข้างล่างมันเตี้ยพอขึ้นมาข้างบนก็เหมือนสูงกว่าข้างล่าง
พอแล้ว
คนมันล่อก็ทำไงได้
ดูหน้าเฮ้ย
ว่านป่ะ
ฮะ อะไร
ว่า
อะไร
ทำตาว่าน
ตาเลยว่าหนูนะ ตาดอก นั่นดอกอะไร
ว่าลูกพอไปแล้วครบนึง
สีม่วง วันนี้มีนวดนะวันนี้มีนวด สวยเนี่ย
หนึ่ง
แหล่หอบอ่ะถนน
อืม
ดอกมันสวย
กินมากเหงือกแห้งหมดแล้ว
ไหนดอกม่วงมังนี่ ตะนวนมังนี่
เปื้อนหมดแล้ว
ตะนวนเขาก้อนเขาล่าง
ทำไมอะ
ดอกม่วงยังไม่ได้งดแหลมยังไม่ออกโอ้ เดี๋ยวได้จะเกี่ยวเกี่ยวกัน
ดอกไม้เนี่ย
อืมทำตัวเหมือนเป็นคนเรียบร้อยอะ
เออ ดอกไม้เนี่ย
พอคอยนานๆใจมันเริ่มท้อ จะทำอย่างไรให้เธอหันมอง คนรอตรงนี้ใจมันรำร้อง อ้อนวอนต้องการแต่เธอ คอยภาวนาให้เธอคิดถึงอาจมีสักครั้งแค่เพียงนิดหนึ่ง ให้ฉันได้ไหมขอเพียงสักครึ่ง ที่เหลือสุดแล้วแต่เธอ ถึงในบางทีฉันอาจจะท้อแต่ยังจะรอฉันพอสู้ไหว ยังคงมีหวังถึงมันแสนไกล อย่างไรแม้ในสักวันเธอคงจะพบ พบเจอใคร คนที่เธอก็ถูกใจ และถึงตอนนั้นฉันคงเศร้าใจ บางทีอาจถอยไป แต่เวลานี้ขอรอ เรื่อยไป ยังไม่มีกำหนดการนานเท่าใด ตัวฉันเอ งไม่แน่ใจ เพียงแต่ตอนนี้ ยังไม่ได้รักใคร จะรอรบกวนเธอต่อไป อยู่แบบนี้
ใหญ่ ใหญ่มาก เท่เท่ๆมั้งวันนี้ เนี่ย เนี่ยมันนะนะ กินแบบลูกข้าวโพด ได้ได้ได้
มะนาวเพราะดูมะนาวเขาเนี่ย
เขาไปตัดเมื่อกี้นี้
ทอดมาใหม่
แล้วก็แยกตะกร้าเลย
เอาไปเอาตะกร้าหนึ่งไหมแม่ตะกร้าหนึ่ง
เอาไปลูกเอาเปล่า อ่ะ
เอาตะกร้าหนึ่ง
หิ้วช่วยเนี่ย อันนี้เลยหิ้วเลยลูก ใส่หิ้ว
ได้ทางตะกร้าป่ะ
เขาให้ทางตะกร้า
ให้เขาให้ทางตะกร้าเดี๋ยวเราจะถ่ายไปไงเรา
แล้วมึงจะกลับมาให้เข้า
เลยได้กินเสร็จเลยกลับมา
แต่เขาบอกว่าห้ามอารมณ์ใหญ่ออกไปข้างนอก
เออที่ท่าแล้ว
นู่นเลยนู่นเลยนู่น
ใช่ไหมไหมคะ
หิ้วไปลูกหิ้วเลย
ทิ้งไป
พอหิ้วไป
ทิ้งไปดิ
เขาห้ามอารมณ์ใหญ่ออกข้างนอกคือไปได้เลย
พอหิ้วไป พอให้พอหิ้วไป พอหิ้วลำไย
ฮะ
อ่า
แต่แล้วเขา
หิ้วลำไยไปบ้านนะคะ
เขาไม่ให้ออกไปจะโดนจับนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจับเดี๋ยวเสียตังค์ให้ ไปทางไหนรถอยู่ตรงนี้
มีส้มกุหลาบกับแม่นะ
ไปชมไปจะไปดีกว่า
ไปกลับบ้านกลับบ้าน
พ่อกูแบกแล้วไง
แบกหลายอาทิตย์ อาทิตย์ตอนนอนพูด
สี่โล
ถือไปงั้นแหละ
น่ากินดิ
ตากอะไรวะ แล้วก็ตากเนื้อลำไยเว้ย
นี่ก็ห้ามมาออกนี่ออกมาแล้วนะ ลำใหญ่นะ
มันมีดัง
แบบพี่ไม่ถูกเลย
<laughs>